ต้นนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับผมเนี่ยพี่โตเดินมาเจอ เนี่ยครับผมมีรอยไหม้เยอะแยะเลยเดี๋ยวพี่โตจะทำความสะอาดตรงโคนมันนี้ให้โล่งนะครับผมจะได้เห็นชัดๆนี่นะครับผมนี่โคนมันโล่งแล้วพี่โตถอนหญ้าที่มันอยู่โคนมันออกหมดแล้วนี่นะครับผมก็คือ ร่องรอย ของการไหม้นะครับผม นี่ครับผมเป็นหมดเลยนี่นะครับผมเป็นทุกกิ่งเลยนะครับผมตอนที่พี่โตฉีดอ่ะพี่โตมั่นใจว่ากลูโฟซิเนตเนี่ยเขาไม่มีผลกระทบกับต้นมันนะครับผมพี่โตก็เลยฉีดราด ไปกลางกอแบบนี้เลยแล้วมันก็เลยเหมือนจะเกิดรอยไหม้เนี่ยครับผมรอยไหม้ เดี๋ยวพี่โตจะลองไปเดินดูอีกนะครับผมว่าจะมีต้นไหนอีกบ้างที่มีรอยไหม้แบบนี้นะครับผมนี่ครับ พี่โตเจออีกต้นหนึ่งแล้วครับผมโอ้ต้นนี้เหมือนจะโดนหนักเลยเพราะว่าตอนที่ฉีดอะพี่โตลาดยอดมันไปเลยนะครับผม ด้วยความที่ต้นมันเขาเล็กอะครับผมพี่โตก็เลยฉีดแบบไม่ได้ระวังนะครับผมก็ฉีดลาดยอดไปเลยนี่นะครับผมยอดนี่คือ หงิกงออย่างนี้เลยยอดเนี่ย ไอ้กิ่งเนี้ยคือน่าจะตายเลยแหละนี่นะครับผมรอยไหม้ยอดนี้คือเหี่ยวเลยนะครับผม แล้วก็อาการไหม้ที่ลำต้นของต้นนี้ นี่นะครับผมก็มีให้เห็นเลยนี่ครับ แต่ว่าพี่โตลองดูต้นใหญ่ๆที่มันเป็นต้นขาวๆแบบนี้ครับผมเนี่ย พี่โตสังเกตดูเขาไม่มีรอยไหม้ของลำต้นเลยนะครับผม เนี่ยไม่มีรอยไหม้ของลำต้นเลยเนี่ยมันบ่งบอกให้พี่โตรู้ว่า กลูโฟซิเนตเนี่ย ถ้าฉีดราดต้นมันที่มันใหญ่แล้วเนี่ยอาจ จะไม่มีผลกระทบนะครับผมอาจจะไม่มีผลกระทบแต่ถ้าเป็นต้นมันต้นเล็กๆเนี่ย พี่โตว่าน่าจะมีผลกระทบเหมือนกันผมที่พี่โตเดินมาเจอนี่นะครับผม นี่ นะครับผมอันนี้พี่โตก็ฉีดราดไปเหมือนกันนี่นะครับผม เนี่ยครับทุกคน มันก็มีรอยไหม้เหมือนกันนะครับผมเนี่ยให้ดูใกล้ๆเลยทุกคนจะได้เห็นเหมือนที่ตาพี่โตเห็นไหมครับผมมันมีรอยไหม้ เหมือนที่เราใช้สารพาราควอตเลยนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นกลูโฟซิเนตนะครับผม นี่ครับ ต้นมันเล็กๆแบบนี้นะครับผมแต่ไอ้ต้นนี้ต้นที่เขาไม่เป็นเห็นไหมครับผมเนี่ยต้นนี้เขาไม่เป็น นี่ต้นนี้เขาก็ไม่เป็นเห็นไหมครับผมเนี่ยมันเป็นแค่ต้นเล็กๆแค่นี้เองนี่นะครับ พี่โตขอสรุปท้ายคลิปให้ฟังเลยแล้วกันนะครับผมว่า กลูโฟซิเนตเนี่ย ถ้าเราฉีดราดต้นเขาในขณะที่ต้นมันสำปะหลังของเราเนี่ยมันยังเป็นสีเขียวอ่อนอยู่อย่างเงี้ย โอกาสที่เขาจะมีรอยไหม้แบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้นะครับผมเพราะว่ากลูโฟซิเนตเนี่ย เขาคือยาเผาไหม้กึ่งดูดซึมเพราะฉะนั้นนะครับผม ถ้าเขาเป็นยาเผาไหม้กึ่งดูดซึมเนี่ย มันก็อาจจะมีผลทำให้ต้นมันสำปะหลังที่เราฉีดช่วงที่มันยังเป็นเขียวๆอ่อนๆอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีรอยไหม้แบบนี้ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะยังต้องใช้ความระมัดระวังในการฉีดอยู่นะครับผมก็คืออย่าพยายามอย่าให้มันโดนแบบตรงๆอาจจะโดนแค่ละอองได้บ้างนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดว่าตั้งใจฉีดราดแบบของพี่โตเนี่ย ก็อย่าเพิ่งทำนะครับผม